สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูลูกเล่นน่าสนใจนะครับของตัวไฟ Magicshine นะครับ Magicshine รุ่น RN 1500นะครับ ตัวนี้ก็คือ 1,500 ลูเมนนะครับ ไฟตัวนี้ค่อนข้างสว่างมากนะครับ นี่ โอเค คุณสมบัติพิเศษ 2 อย่างนะครับ ที่หายากในไฟรุ่นอื่นๆนะครับ ไฟหน้ารุ่นอื่น 1นะครับ มันสามารถเป็น power bank ได้ด้วยนะครับ สามารถก็คือว่าเราสามารถใช้มันเป็น power bank ในความจุ 5,000 มิลลิแอมป์สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดู ก็ตัวนี้นะครับ ด้านหลังเราก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เหมือนกับใช้งาน power bank ทั่วๆไป ก็แต่ด้านหลังก็จะเป็น Type C นะครับ ก็คือเป็น USB-C ด้านหลังนะครับ ก็ เสียบไฟนะครับ ตอนนี้เสียบแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็มาเสียบเข้า มือถือนะครับ ชาร์จแล้วนะครับ 34% ตอนนี้นะครับ มันจะขึ้นว่าการชาร์จนะครับ ตอนนี้ ชาร์จอยู่ 34% นะครับ ตัวนี้ก็เราสามารถใช้มันเป็น power bank ได้ด้วย ตรงนี้ นี่คือ ลูกเล่นอันที่1นะครับ ส่วนลูกเล่นอันที่2นะครับ ถ้ากรณีถ้าสำหรับพวกสาย Audax นะครับ ปั่นไกลๆ ปั่นนานๆนะครับ เราสามารถใช้power bank นะครับ นี่คือ power bank จริงๆเลยนะครับ เป็นไฟสำรองให้นะครับ ก็คือ ปั่นไปใช้ไปนะครับ ก็คือเสียบตัวเขาเองก็มีอยู่ 5,000 นะครับ แล้วก็ความจุ power bank ก็เพิ่มเข้าไปอีก เพราะฉะนั้น ก็สามารถใช้งานได้นานขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็สามารถนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นไฟสีแดงนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ใช้งานคู่กันไปนะครับ คราวนี้ก็โดยปกติเขาเองเนี่ย ไฟถ้าเปิดเป็นโหมดกระพริบมันได้ประมาณ 30 ชั่วโมงอยู่แล้ว ถ้าเรามี power bank เนี่ยสามารถจะเปิดค้างก็ได้ ผมคิดว่าจะได้อีกเพียบเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้ ไฟเป็นเวลานานๆนะครับ อย่างเช่นไปปั่น Audax นะครับ ปั่นทางไกลนะครับ ตรงนี้ก็คืออีกคุณสมบัติพิเศษนะครับ ก็เป็น 2 ข้อลักษณะพิเศษที่มีอยู่ในไฟตัวรุ่น Magicshine RN 1500 นะครับ ก็คือ RN 1500 เนี่ยจริงๆก็คือเป็นโมเดลกับไฟ Olight รุ่น RN 1500 นะครับ ก็คือของ Magicshine จะเป็น น่าเป็น OEM นะครับทำให้กับไฟยี่ห้อ Olight นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตาของ Olight กับตัว Magicshine นะครับ ในรหัส RN 1500 เนี่ยทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ด้านล่างเป็น Garmin Mount เหมือนกันนะครับผม โอเค ขอฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ